ฉันเคยคง น้องพรหมลิขิต ทำไม ชีวิต วุ่นวาย ท้อ ความรัก เราถูกทำร้าย ครวญใคร คืนคง อยากจะเป็นศพ เอาพระมาสวด เบื่อใจ ที่ปวด ระบม พี่สมัยา กุสุมาไม่เข้าใจเลย ทำไมพระองค์ท่านชเวลอง ต้องบังคับจิตใจกุสุมาด้วย กุสุมาไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันไม่อยากเป็นเมียขององค์ชเวลอง พี่สมังยาจ๋า พี่อยู่ที่ไหน ทำไมพี่ไม่มารับกุสุมากลับบ้าน กุสุมาไม่อยากอยู่ที่นี่ ใครจะช่วยกุสุมาได้
เดี๋ยวนะ
พี่สมังยา
กุสุมา กุสุมา เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรก แล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถทำให้เราชเวลอง ลืมความทุกข์ ลืมคนเก่า และทำให้เรา กลับมามีความสุขได้อีกครั้ง เหลือเชื่อมากเลยนะ เราต้องขอบคุณเจ้ามาก ที่กุสุมานะ มอบชีวิตใหม่ให้กับเราชเวลอง ตอนนี้ความรู้สึกของเราเนี่ยมีความสุขมากเหลือเกิน ตั้งแต่พบหน้าเจ้า ใบหน้าของเจ้าเนี่ยสวยถึงใจเราชเวลอง และเจ้าล่ะกุสุมา เจ้ารู้สึกดีใจบ้างหรือเปล่า ที่เราชเวลอง ได้รับกุสุมา เข้ามาเป็นพระมเหสีในเมืองหลวง ถ้าหากว่าเจ้าดีใจ ถ้าอย่างนั้น เราชเวลอง ขอหอมแก้ม แทนคำขอบคุณหน่อยได้ไหม หันหน้ามาคุยกับเราเถอะกุสุมานะ
มองเห็นน้ำตาของนาง
ผู้หญิงเป็นแบบนี้ทุกคน มารยา เอะอะก็ร้องไห้ เธอรู้ไหม ก็เพราะน้ำตาของผู้หญิงเนี่ย ถึงทำให้ฉันเราต้องทุกข์ใจแบบนี้ กุสุมาเราขอโทษนะ พอดีว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเราชเวลอง เรานี่มันแย่ที่สุดเลย จะด่าจะว่าเราก็ได้นะแต่เราขอโทษ กุสุมาอยากจะได้อะไร บอกเราชเวลองมาได้เลยเราจะหามาให้ทุกอย่าง เว้นไว้แต่ดาวกับเดือนเท่านั้น เดี๋ยวนางข้าหลวงคนไหนที่มันดูแลไม่ดีบอกเราชเวลองให้ เราจะจัดการมันให้ อยากจะได้อะไรหรือเปล่ากุสุมา ขอเพียงแค่เจ้าเอ่ยปาก เราจะจัดสรรหามาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราชเวลองจะไม่ขัดใจเจ้าเลย พูดสิกุสุมา เจ้าต้องการอะไร เจ้าพูดสิ บอกเรามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ พูดมาเลยกุสุมา พูดมาได้เลยกุสุมา พูดสิ บอกให้พูดไงทำไมไม่พูดล่ะ ด่ากันเลยเกลียดมากใช่ไหม เกลียดมากก็ด่าสิพูดสิ โธ่ พูดดีก็แล้ว พูดร้ายก็แล้ว ยังไม่ยอมพูด ได้ ถ้าทำดี และไม่ชอบ ก็อย่าอยู่เลย กุสุมาไป ไอ้ลูกกอง
แม่
ยุ่งทำไมเนี่ย
ทำไมเนี่ยคิดยังไงจะฆ่าผู้หญิงเนี่ยพระองค์ท่าน
พูดดีก็แล้วพูดร้ายก็แล้ว ไม่ยอมตอบสักคำ
อ้าว
เข้าใจไหม ว่ามันอึดอัด
อึดอัดก็เราเก็บไว้ก่อนเถอะเจ้าค่ะเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะเขากำลังอับอายอยู่ก็ได้นะเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้ไปจีบไม่ได้เคยคุยกันมาก่อนแล้วอยู่ๆพระองค์ท่านก็พาเขามาในเมืองเลยเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะคิดยังไง ถ้าเกิดเป็นสมัยก็จะมีพ่อสื่อแม่สื่อ คอยสื่อความลับให้นะพระเจ้าค่ะ
แล้วจะต้องทำยังไง
เราต้องมีพ่อ
นะจะต้องทำยังไง
เราก็ต้องหาพ่อสื่อแม่สื่อไง
และใครจะมาเป็นพ่อสื่อ
ไอ้เสมึงยา
พี่สมงยา เป็นพี่น้องกันพอดีเป็นน้องก็ต้องฟังพี่ เออว่ะมึงพูดถูกนะ แต่มีไอ้สเมิงยาเนี่ยแหละที่เหมาะสม ที่จะเป็นพ่อสื่อ ไปพายสเมิงยามาเข้าเฝ้า รีบไปสิ
ปากก็ตีนอย่างนี้ แต่มึงยา แต่มึงยา เร็ว องค์ท่านเรียกให้ไวเลย
เรียกมาอีกอะ มีเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรเขาอยากเจอมึงเฉย
มึงไม่ได้หาเรื่องให้กูอีกนะ
ปะโถ
มึงแน่ใจนะ
นี่กูนะเนี่ย เพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยตั้งไหล
ขอเดชะ เรียกเข้าเฝ้ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าพี่ค่ะ
น้องสาวมึงเนี่ย มีผัวหรือยังวะ
อ่า
ฮะ
ยังไม่มีพี่ค่ะ
ถึงว่าสิ จะได้หายข้องใจก็เพราะว่าน้องสาวมึงเนี่ย ยังไม่รู้จักความรัก ถ้างั้นคงจะขอมอบหมายให้มึงเป็นพ่อสื่อ ไปสอนความรักให้กุสุมาน้องสาวมึงเนี่ยมารักกูให้ได้ ภายในเวลา1 ชั่วโมง มึงต้องทำให้กุสุมารักกูให้ได้ แต่ถ้ามึงทำไม่ได้ กูชเวเรา จะตัดหัวกุสุมาน้องสาวมึง ฟบอส
ขอโทษ
พี่สมังยา
สร้างความเสียใจกับเขาทั้งสอง เมื่อมาพบเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
พี่สมังยา พี่ไม่รับกุสุมากลับบ้านเลยใช่ไหม กุสุมาไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันไม่อยากเป็นเมียของโอชเวลอง เราจะกลับบ้านนะพี่ พี่จะพี่กลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยว กุสุมา จะกลับไม่ได้นะ ถ้ากุสุมากลับ เท่ากับกุสุมาจะเข้าสู่ความตาย พี่ตายคนเดียว พี่ทนได้ แต่พี่ไม่เห็นกุสุมามาตายต่อหน้าต่อตาของพี่ พี่คงทนไม่ได้ กุสุมา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กุสุมา จะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง ของพระองค์ท่านชเวลอง กุสุมาอยากได้อะไร ก็จะได้ดั่งใจกุสุมาต้องการทุกสิ่งทุกอย่าง กุสุมาจะไม่ลำบากมันต้องอยู่กับพี่เสมอเลย
พี่กำลังจะเสือกสายไล่ส่งฉันทำไม ทำไมพี่ใจร้ายกับฉันแบบนี้ พี่เคยถามใจฉันบ้างหรือเปล่า ว่าฉันเต็มใจที่จะเป็นเมียของไอ้ชเวลองหรือเปล่า พี่เป็นคนบอกกับฉันเอง ว่าความตายเท่านั้น ที่จะมาพรากความรักของเราทั้งสองคน พี่ใจร้ายอะ
อย่าคิดแบบนั้น เมียใครใครก็รัก พี่เจ็บ เจ็บมากกุสุมาหลายร้อยเท่า น้ำตาของลูกผู้ชายเนี่ย มันไม่ได้ไหลออกมาง่ายๆนะกุสุมา แต่พี่เจ็บ เจ็บเหมือนคนตายทั้งเป็นนะ แต่เพื่อพระองค์ท่าน ที่เป็นเหนือหัวเหนือชีวิตของพี่ พี่ก็ยอมสละกุสุมาคนที่พี่รัก
ก็ได้ ถ้าหากว่าพี่ต้องการแบบนั้น กุสุมาก็จะขอทำตามใจของพี่ แต่ฉันอยากจะขอ ให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่ฉันได้อยู่ในอ้อมกอดของพี่